ฉันชื่อมายาอัสกา เรื่องราวของฉันมันยังไม่จบค่ะ ฉันจะเล่าส่วนที่เหลือผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
มายา เร็ว รีบลุกไปเตรียมตัว พิธาเป็นอะไรไปมายา เกิดอะไรขึ้นที่นั่นกันแน่
หนูก็ไม่รู้ค่ะ แต่อีตามีประจำเดือน เร็วๆเลย
ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนอย่าลืมพาฉันไปด้วยนะ เพื่อนเธอก็มีแค่ฉันนี่นะ <laughs> บอกมาตามตรงนะ ว่าเธอเห็นอะไร
ไปภูเขาเกเดจริงหรือเปล่าเนี่ย
ฉันขอไปด้วยได้มะ
เธอไม่เคยขึ้นเขานะมายา
ฉันถึงต้องไปไง ไปช่วงวันหยุดนี้เลย
เย่เย่ไปปีนเขา ไปปีนเขา ไปปีนเขา
ไอตาเป็นอะไร
อีเด็กนี่ต้องลงไปจากภูเขา ลงไป
อีตาเป็นอะไรไป
ขออภัยโทษพระเจ้าเดี๋ยวนี้
มึงไม่ควรอยู่ที่นี่ ราชินีท่านเพียวโรธ
ฉันเห็นร่างสีดำ แล้วมันก็มีตาสีแดง
ลักษณะเหมือนกับผู้เฝ้าสถานที่แห่งนี้
ฉันรู้สึกแปลกๆ เหมือนวิญญาณที่นี่จะไม่ค่อยชอบเรา
ออกไป ออกไป
คุณคะฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ปกติคุณจะไม่ให้อีตาเดินทางไปไหนไกล
ๆอีตา
เดี๋ยวอินรา ก็เพราะแกไม่ฟังฉันไง
แล้วแกไม่เห็นสภาพอีตาตอนนี้หรือไงวะ
ตอนที่ออกไปอีตาก็ดูปกติดีแต่กลับมาก็เป็นแบบนี้ อีตาทำผิดอะไร
ปีศาจฆ่าคนมันไม่มีอยู่จริงหรอก
ถ้าสักวันเธอกลับมาที่นี่อีก แล้วเธอเห็นฉัน พาฉันไปด้วยนะ
คำสาปแห่งเขาเกเด ห้า มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์